สวัสดีครับวันนี้พบกับ
Way when they waving that flag, I take it to the max.
โอ๊คเอเคนะครับ
Round after round, round.
เดี๋ยวกูจะบอก
Done
เพื่อนมา
light another match. Set ablaze to the maze full of competitors. My instincts are in sync. My only weapon, bruh. And I ain't backing down. I ain't giving up. They wanna tear it down.
อันนี้ เพิ่งหัด เล่นมาเล่นด้วยนะครับ
I'ma build it up. But the clouds is where I wanna land. Survival of the fittest. I ain't running, man. That's the sound of the victory. After it's all done, you'll remember me.
พูดได้
To the max, to the max, to the max, to the max.
I'ma take it to the max. I'ma take it to you.
To the front, to the back, to the
Nah.
กูซี่
front, to the back.
I'ma take it to the max. I'ma take it to you.
To the max.
I'ma take it to the max. I'ma take it to you.
ไม่ต้องเปิดไมค์นะ แล้วก็ไม่ต้องพูดที่อะไรด้วย
ใกล้กันด้วย
ไม่ต้องพูดอะไรกันด้วย โดดเร็วเด้อ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
นี่ยังมีสไตล์ โอ้ ตัวต่อตัว ติดตามมาติดตามมา ก็กองเสบียงอยู่ของหัวหน้าอยู่นู่น
Head to the safe zone.
นะ ไปทำอะไร ไปดิ เต็ม นี่กดเลยจะกดอ่ะ เหมือนกูจูงควายเลยตัง มึงตามกูมา ก็เดี๋ยวก็บวก ปืนไม่มีเลยว่ะ สวย ครับ เดี๋ยวสตรีมแป๊บ มาหาพวกพี่ยังเนี่ย ไอ้เติ้ลมัวแต่ฟาร์มของ
ตังกำลังวิ่งไปเฮ้ยเจอคน
ยิงดิ
เฮ้ยเป็นบอทนะ
ฮะ
เป็นบอทเป็นบอทเป็นบอท
เป็นบอกก็ปล่อยมันดิ
เป็นบอทคอมพิวเตอร์ เฮ้ยเป็นคนเป็นว่ะ
ไม่เชื่อ ไอ้ตังมันไม่ใช่ก็เป็นหรอกเราเราเพิ่งหัดเล่น
เฮ้ยมันมากับเพื่อน ใครบอทกันแล้ว อ้าวแล้วมันวิ่งได้ไงอ่ะ ใช่ใช่บอทอ่ะ
ทำไมพี่ไม่เจอคนเลยวะ
ตังคือ เดี๋ยวพี่เติ้ลเราเป็นคน เจ๋วแต่ คิดว่าจะมีเพื่อนกันอยู่แล้ว เดี๋ยวเจอปืนบอด อย่ามาแล้วก็ไม่รู้กันต่อ แตกหนึ่งคนนั้นหนึ่งเลยพี่ เพื่อน ขับทางมา แบบแล้วเจอตังอยู่ตรงอยู่ตรงใต้โจ๊ก อยู่ตรงทางโอ้โหเนี่ยก็จะรู้ว่า มีอะไรจะให้
ตังร้อยอยู่นั่นแหละกูไปหา
ตังวิ่งหาพี่แล้ว
คนสลิงมา
อุ้ยพี่มีคนกลัว ตัวเลย อะไรกัน พี่ว่า
ตามไม่ต้องตามพี่มานะเดี๋ยวมึงแย่งพี่คิวหมด ใครไม่มียาบอกเด้อ อยู่ละ ร้อยกว่ากล่องแล้ว ไม่มีคนเลยวะ ตังมีคนวิ่งหามึงมึงอย่ายิงนะ
ตรงไหน
ถ้ามึงยิงพี่กระทืบอะ
ตังล่อให้โอเคนะ ล่อให้ ยังไงพี่มันมีพี่น่ะเจอเจอแล้วเจอแล้ว พี่อยากได้ข้าวสารอะ รถ ขับ
เองจะเอาอะไร
ขอลูกกระสุนเยอะๆเกาะสาม อันนี้ แล้วก็นี้
ไอ้ตังพี่ขอ
พี่ยิงเลยยิงเลย ให้ตั้งยิงคนคนหนึ่ง เดี๋ยว
เอ้ยตังพี่ขอปืนนั้นดิ แลกกับเองแปด
ฮะ
มึงเล่นสกาดีนะ
น้องไม่ชอบคุณ
เออเรื่องของมึง
ป้าไปเลยว่าจับคุณห้า แล้วมาอยู่ดับไม่เอา ดับเด้อ
แบตใคร ทำไม
พี่ไม่เอามาเอาปืนนะ จริงแล้วอ่ะ
ตังแบตเหลือเท่าไหร่
เป็นเหลือสิบสาม
เหลือถึกอยู่ เก็บไปยังวะ เดี๋ยวก็ก็บวกแน่เลยนะ
เก้าบอกแน่เลย
ปกติเราก็ต้องมาหากันเองแล้วเนี่ยไอเติ้ลไอตังได้เปล่าเลย
ได้แล้วเนี่ย ทำเป็นที่เราก็
ตานตานตาน แข่งให้หน่อย
ว่าแล้วอีกคนหนึ่งแล้ว
เฮ้ยคนละเนตละน้ำหมดเลยเฮ้ย
ไหนอะ
คนละเนตละน้ำหมดแล้วตรงกูเนี่ย
แล้วเจ็ดแล้วเนี่ย
เหลืออะไรนะ
เจ็ด ที่ไหนวะ
แตกหมด
บอกแล้วให้รีบออกมาเลย
เงียบก่อน
ว้าว หกแล้วไอ้ห้า
ตะตะกี้ยังเหลือเยอะอยู่เลยตัง ตะกี้ใครโดนยิงวะ ฆ่ายัง เออเดี๋ยวก็ก็บวก
แบตเหลือสี่แล้วจะหมดแล้ว พี่ว่าแบตจะหมดแล้ว
แล้วเราก็เปิดโทรศัพท์ให้มันดูดิ
มันจะไปหาแม่ เงียบ พ่อเจอเจอมอเตอร์ไซค์พี่เจอคน
ลงดิ
ขอขอคลิปคนนี้ มาคนสองซ้ำศพก่อน แล้วก็ลาก่อยด้วย
มึงตบกูไหม
แบบเนื้อเดิม
<laughs>
โดนขโมยรถ ลาลาก่อยเด้อ
หมดแล้วไง
ยังเหลือหนึ่ง วิ่งไปถึงที่ก็หมดแล้วอ่ะ ไอ้เจ้าคนขอขอ เรื่องขอ ขอที่ตะการไอ้นั่นพี่เติ้ลขอ
ให้มันเดตาไอเติ้ลเดี๋ยวมันก็แบตหมดแล้ว
เขายิงไปแล้วอ่ะ ออกจากเกมหนึ่ง แบตขอให้หมดเลยเลย แต่ก็ขอแบตทั้งหมด ช่วยไม่ได้ฮิวดิฮิวอ่ะโอเค มาใกล้เยอะแยะกัน
อะ
แบ่งดิหมดแตกยัง แตกยังพี่ แตกยังยัง ยิงให้ตังเลย พี่เราใส่คลิปเลย
โอ้ยเฮียคนเต็มเลยคนเต็มเลย
เราใส่คลิปพี่ชื่อตัง เพราะว่าหาว่าเบ็ดคนหนึ่งหมดแล้วชื่อตังเราใส่คลิป
ยังไม่เลิก จะเอาให้ได้ที่หนึ่งกัน ใครล่วงวะ
ตังไง แบตหมด เจอเป็น
ใครเลย วิ่งหนีมาหาพี่ดิ
นั่นไงบอก ยิง หมด
เต้นเหลือสิบเอ็ดคน เหลือสิบคน
เดี๋ยว พาตังมาที่หนึ่งแน่เลย เต้นจะตาย
ปั๊มยาซีเติ้ล โอ้ยตกใจ
ฮะ ไหนคน
<laughs>
ล้มดิเป็นล้มไงเป็นไง
รีบซ้ำดิรีบซ้ำ ไอ้เติ้ลเออ เกือบตาย เฮ้ยเหลือคนไปแล้วเหลือคนไปแล้ว เติ้ลหุ่นสลิงมาเติ้ล
มันได้อยู่ไกลแค่เป็นไงแต่เด็ก
ตามมาจากเอกโอ๊กเนี่ยมาตัน
ต่อไป
มาเล่น Free Fire มาเล่นปะ
โยกตามต่อไปพี่ตามพาตังกลับบ้านไปชาร์จแบต
สับโอ๊ก ฮะ
พาตังกลับบ้านไปชาร์จแบต
ตอนนี้
อืม
กูถีบ
อะไรนอนได้ละ
เติ้ลค่าอะไร
ห้าหก
เงียบก่อนเงียบก่อนขอเล่นเกมก่อน
โลค่าสิบสาม
ตังอะ
ห้าสามเองที่เติ้ลร้านไงแบตก็เลยหมดก่อนไง ก็ตัวตอนทิ้งตังค์ค่ะได้สี่แล้วแทนที่พี่เติ้ลจะให้แต่ไม่ให้
โอ้วงเหลือโคตรกว้างเลยเว้ย ตันตันจับจูมาเลยตันจับจูมาเลย
พี่ดูมัน มันดันกดก่อนแล้วดันอะดึง
ไปเล่นกับน้องดิ
ฮะ
ไปเล่นกับน้องดิ
ขอเล่นก่อน
ข้าจะกินกับ
อ้าวไอโบอยู่ไหนวะ คืนนี้ถ่ายคลิปอีกปะ
ถ่าย ถ่ายทุกวัน ไอ้ทาง โอ้ยมีคน ไอ้น้องบังอาจมายิงพี่
โอ้ยอยาอยาอยาเดี๋ยวหงายท้อง
เป็นไรตัน
พี่เดี๋ยวตอนนี้พี่เติ้ลยอมตายพี่เติ้ลยอมตายกับตังค์ใหม่ดิ
ไอ้เติ้ลยอมตายดิเติ้ลขอยิง เติ้ลนะกู
แค่เจ็บเลย
ยอมตาย
อ้าว เอ้ยตื่นมาแม่ตังค์เหลือหนึ่ง
มันชาร์จเอง
แม่ตังค์เหลือหนึ่งเฉยอะ แต่ต้องเข้ามาถึงจะเล่นได้
เติ้ลให้น้องเล่นดิเติ้ล ให้น้องเล่นดิ อ้าว มึงนี่
เดี๋ยว เอาชนะก่อนแต่ตังค์ได้เหลือหนึ่ง
ให้น้องเล่น
ขอยิงพี่ข้างหลังก่อน
เติ้ล
ตาเดียวพี่
มึงก็ให้มันเล่นดิตอนเนี้ย
คนสุดท้ายพี่ต้องห่วงหรอก มันแย่
ให้มันเล่น โอ้ยเหี้ย คนเป็นคนเป็นไหนวะบอทดิวะ
ให้พี่ให้พี่โอ๊คยิง เดี๋ยวยิงอย่างเงี้ย นี่ อย่าเพิ่งพี่รอ
เติ้ลตะกี้มันหายปะอย่ายิงนะขอ ขอขอไล่ต่อยหัวเลย ทำเป็นอีกแล้ว
เชีย
ไหนวะ เน็ตไอ้ตังยังมันรูดเน็ตพี่ดิ
หนุดแล้วเดี๋ยว
ยิงเพื่อออกกูเหรอ
หัวแตก
ถ้าชอบคลิปนี้แต่
แล้วตังจะได้ดูคลิป เดี๋ยว
ถ้า
มา
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดติดตามให้ช่อง ผมด้วยนะครับ